ยอมรับว่าเราอาจจะอยู่ในจุดที่ห่างไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่บางที หรือบางทีมันอาจจะเน้นธุรกิจมากไปหรือเปล่านี่ก็พูดยากครับให้สุดท้ายหนังที่เข้าโรงคือตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันมันก็จะเป็นหนังแนวเดิมคือหนังที่นายทุนอาจจะคิดว่าคนไทยชอบแบบนี้
อืม อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วหนังเนี่ยถ้าเราไปดูอย่างที่ต่างประเทศเราจะเห็นเลยว่าเออมันมีแบบหลากหลายแบบ หรือแม้กระทั่งหนังที่แบบดูยากมาก หรือว่าแทบจะเป็นแบบแทบจะเป็น installation ที่มันมีไม่ไม่มีหลากหลายมากซึ่งตรงนี้คือ นั่นมันก็เป็นเรื่องที่นะก็อาจจะอยู่ในคำว่าธุรกิจด้วยนะส่วนหนึ่ง
ครับ
อืม
อืม
ตรงนี้ผมผมเสริมคุณดอนได้ไหมฮะ
อืม
ฮะ
คือผมผมมองมองตรงข้ามหน่อย
อืม
คือผมคิดว่าความจริงแล้วเรื่องของแบบหนังที่เป็นหนังฮอลลีวูดเนี่ยฮะ
อืม อืม
มันเป็นที่นิยม สำหรับคนส่วนใหญ่มันเป็นทั้งโลกนะ
อืม
คือไปคุณไปประเทศประเทศไหนต่อให้มีรสนิยมหรือการศึกษาสูงแค่ไหนไอ้หนังประเภทนี้ก็เป็นหนังที่เขานิยมกว่า
ครับ
ถ้าจำได้มีสกู๊ปออสการ์ปีหนึ่ง
ครับ
ปีที่บาเบลชิงนั่นน่ะ
ฮะ
เขาก็ไปถามคนตามถนนเนี่ยรู้จักหนังเรื่องนี้กันไหมเนี่ย ไม่รู้จักนะฮะ คนส่วนใหญ่ก็ตอบว่าชอบ Nutty Professor กันอ่ะ
ซึ่งหนังนี้เป็นหนังที่คนเขานักวิจารณ์บ่นมาก
อ่าก็เนี่ยฮะมันคือไอ้เรื่องหนังที่มันเป็นหนังที่คนส่วนใหญ่อาจจะชอบได้ก็ย่อมเป็นที่รู้จักมากกว่าอยู่แล้วตามปกติ
ไม่แต่จริงๆถ้าเปิดโอกาสให้ดูเนี่ยเราอาจจะค้นพบ
เพียงแต่ว่าผมผมมองมุมนี้ว่าว่าความจริงแล้วความหลากหลายมันสำคัญกว่า
อืม อืม
คือคนคุณจะได้รู้ว่ามันมีความหลากหลายเนาะ
อืม
และคุณน่าจะมีโอกาสได้ลอง
ฮะ
และคุณจะชอบหรือไม่ชอบมันนี่มันสุดแท้แต่รสนิยมไง
อืม
ครับ
คือคุณไม่ต้องเรียนจบหนังมาเพื่อชอบหนังอ่ะ
อืม
เออ
มันเป็นเรื่องรสนิยมอ่ะคุณ
คือคุณดูได้อ่ะ
คุณจะชอบมันด้วยด้วยเหตุผลอะไรก็เรื่องของคุณแต่คุณควรจะรู้ว่ามันหลากหลาย
ฮะ ฮะอันนี้ถามนี่เพราะจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยคือการเกิดขึ้นของโรงภาพยนตร์อิสระ แห่งหนึ่งในเมืองไทยเนี่ยเอาก็จริงมันมีปรากฏการณ์ที่ทำให้เราค้นพบหลายเรื่องเหมือนกันนะฮะอันนี้ถามคุณดอนก่อนดีกว่าว่า จริงๆอย่างอย่างมันมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นที่เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าอ้าวมันมีคนดูหนังแบบนี้อยู่ด้วย
มันก็อาจจะอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยมองมองว่าหนังเพศที่สามอย่างเงี้ย
อย่าง Formula Seventeen อะไร
ใช่ Formula Seventeen หรือว่าหรือว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีนะคะอย่างอาจจะเริ่มมาจากการที่หนังมันมาฉายในเทศกาลภาพยนตร์ก่อนมันทำให้เหมือนว่าเออ
ประมาณนั้น อืม
คนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเออหนังแนวนี้มีคนดูเพราะแต่ก่อนนายทุนอาจจะมีความเชื่อฝังหัวเลยว่าหนังลักษณะนี้เนี่ยขายไม่ได้เจ๊งแน่นอนอย่าง Formula Seventeen โอเคพอมาฉายก็ปรากฏว่าทำรายได้เนี่ยเยอะมากนะคะในตอนนั้น
คือคนไม่รู้เลยว่าตกลงมีมีกลุ่มคนดูกลุ่มนี้อยู่จริงๆใช่ไหม
ใช่คือ คือการมันก็อาจจะทำให้นายทุนเริ่มคิดได้อย่างเงี้ยว่าจริงๆแล้วกลุ่มเนี้ยมันมันก็มีแฟนประจำหรืออะไรของมันที่สุดท้ายมันน่าจะสามารถที่จะทำผลกำไรได้
อืมจริงๆก็มันก็ส่งผลกับหนังไทยเหมือนกันนะ
อืม
นะคุณพลรินทร์ฮะก็คือว่าอย่างเรื่องมันก็มีหนังไทยที่แบบสร้างต่อมาอย่างรักแห่งสยามอะไรเงี้ยก็เป็นหนัง แนว
คือคือผม
คล้ายๆกัน
ผมมองงี้ฮะคือผมผมในฐานะที่แบบเราอยากทำโรงหนังเนี่ยเราเราคิดว่า ในทางเติบโตของภาพยนตร์ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่มันจะเติบโตไปพัฒนาไปมีหนังดีๆออกมามากมายเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญนอกเหนือจากการสร้างผู้สร้างหนังขึ้นมาคือการสร้างคนดู
อืม
คือถ้าประเทศนั้นมีแต่คนทำหนังเก่งๆไม่มีคนดูเก่งๆเนี่ย ไม่มีทางเจริญฮะ
อืม
การทำโรงภาพยนตร์อย่าง House ขึ้นมาผมคิดว่านี่คือการพยายามบอกประชาชนว่ามีหนังประเภทนี้หรืออีกประเภทหนึ่งอยู่
อืม
จงเรียนรู้มัน ดูซิว่าคุณชอบมันได้ไหม
อืม
เมื่อคนดูมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นคนทำหนังก็สามารถทำหนังที่มันหลากหลายขึ้น
อืม
คือคนทำหนังไทยไม่ต้องคิดว่าต้องทำหนังไทยเพื่อให้คนไทยหกสิบล้านคนเจ็ดสิบล้านคนดูเท่านั้นน่ะ
ครับ
ลองทำให้หนังแบบเฉพาะกลุ่มคนไม่ต้องดูทั้งประเทศก็ได้ดูกันประมาณนึงแต่ว่าเออมันก็เพียงพอเนี่ยผมว่าคนดูมันต้องเติบโตไปด้วยพอคนดูเติบโตไปด้วยคนทำหนังก็จะหลากหลายขึ้น
อืม ฮะคือส่วนหนึ่งเนี่ยเอ่อมันมันก็พิสูจน์หลายเรื่องนะฮะอย่างอย่างเรื่องนี้เสร็จอีกเรื่องหนึ่งบอกว่าถ้าหนังดีจริง มีระยะเวลาดูกระแสบอกต่อก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันใช่ไหมอย่างกรณีของ
ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยคือ
อย่างกรณีอย่างญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งเล็กๆอย่าง Always ซึ่งเข้ามาฉายแล้ว มันก็เหมือนนอกสายตามากนะตอนนี้
อ๋อโอเวโอเวสนี่มันเป็นหนังแบบ
มัน จริงๆที่
ยอดนิยมเลยนะ
จริงๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยหนังเรื่องนี้เป็นหนังแบบทำเงินนะฮะคือเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์
ฮะ
เออ
เป็นหนังที่สร้างมาแบบเน้น ซี จี แต่โอเคกับประเทศไทยเนี่ยบางทีอาจจะเพราะความที่เป็นหนังภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
อ่า
การ market หนังอย่างเงี้ยมันก็จะเล็กลงอาจจะคล้ายๆในหลายประเทศนะฮะคือหนังพอแบบไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือไม่ใช่ภาษาพื้นถิ่นของประเทศนั้นๆอะไรเงี้ยไปฉายมันก็จะกลายเป็นหนังที่
อืม
หนังเล็ก
ฉายจำกัดหนังเล็กหนังที่ฉายแบบอ่ะสักสามก๊อปปี้ห้าก๊อปปี้หนึ่งก๊อปปี้
ใช่ หน้าหนังเล่าลำบากด้วยเป็นเรื่องของคนญี่ปุ่นในยุคสงครามโลกคนไทยอาจจะลำบากแต่จริงๆมันก็พิสูจน์
คือคือคือผมว่าพอดีตัวอย่างยกตัวอย่างเรื่อง
มันก็
Always มันกลายเป็นแบบจริงๆมันเป็นหนังยอดนิยมแค่บังเอิญมันมันไม่ได้พูดภาษาญี่ปุ่นกันในประเทศไทยอ่ะ
ใช่
มันเลยกลายเป็นหนังเล็กไปซะงั้น
ฮะ
อืม
แต่ก็ ผมผมเชื่อเรื่องหนึ่งคือว่า ถ้าหนังมันดีจริงเนี่ยผมเห็นด้วยกับคุณถ้าหนังมันดีจริงเนี่ย มันมีโอกาสประสบความสำเร็จเสมอฮะ
อืม
คือ แค่ว่าเขาได้เจอมันไหมเขาได้สัมผัสมันไหมเขาได้รู้จักมันไหมถ้าเขารู้จักไหมเขาอาจจะชอบมันได้
อืม คือจริงๆมันมันสะท้อนเหมือนกันว่าจริงๆบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นหนังดีแต่ว่าถ้าอยู่ในโรงมัลติเพล็กซ์ธรรมดาหรือโรงภาพยนตร์แบบเป็น commercial หน่อยเนี่ย ถ้ามีเวลาแค่สองสัปดาห์เนี่ยยังไงก็ไม่รอด
แต่มันก็พูดยากนะมันอาจจะอยู่ที่ว่ามันมีกระแสด้วยหรือเปล่ามันเหมือนมันก็ต้องเหมือนจะจุดไฟมันก็ต้องมีเชื้อไฟอ่ะคือบางทีถ้ามันไม่มีเชื้อไฟไม่มีคนพูดถึงเลยอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไปไม่ได้
อืม
ผมผมชอบยกตัวอย่างหนังเรื่องหนึ่งผมพูดซ้ำๆอยู่หลายที่
ครับ
คือ หนังเรื่องแฟนฉันเนี่ย
อ่า
ทำจากทุกอย่างที่ผิด
ใช่
ทำจากบริษัทหนังที่ไม่มีใครรู้จักข่าวโพฮินฟิล์ม
ฮะ
ทำจากแก๊งผู้กำกับที่ไม่มีใครรู้จัก ทำบนพล็อตเรื่องที่เจ๊งมาแล้วทุกเรื่องคือหนังเด็ก
ครับ
หนังเด็กเจ๊งทุกเรื่องในประเทศไทยนะฮะหนังไทยก่อนหน้านี้เจ๊งทุกเรื่องนะฮะ ดาราไม่มีใครรู้จักผิดทุกข้อนะฮะฟังดูสี่ข้อนี้มันโคตรจะอินดี้เลย มันโคตรจะแบบไม่ mass เลยอะ แต่พอมันเป็นหนังที่ออกมาแล้วใครก็ชอบได้เนี่ยคนก็ชอบกันจัง
อืม
บอกว่าใครไม่ชอบแฟนฉันดูแปลกมากก็ประสบความสำเร็จดีทำเงินร้อยกว่าล้าน
อืม
นี่มันคือตัวอย่างนะฮะว่า เธอทำท่าจะเป็นหนังแบบที่คนจะไม่ชอบได้อะแต่พอหนังมันออกมา ให้ชอบได้คุณก็ชอบมันได้ ผมถึงบอกว่าผมท้าทายให้ไปดู
อืม
หนังคุณต้องเลือกเสมออะ ต้องเลือกเสมอก็ต้องเลือกมันไปหลากหลายหน่อย
ครับผมอ่ะนี่ก็คือ <coughs> เวลาค่อนข้างน้อยคือช่วงช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเราจะมาคุยกันต่อนะครับถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วก็การเปิดพื้นที่ของโรงภาพยนตร์อิสระและหนังอิสระเนี่ยส่งผลกระทบอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยยังไงครับติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
ผีบ่ยึดติดกับหม้องใด สิยึดติดแต่กับคน กับสิ่งมีชีวิต
ถ้าข้อยบ่มีชีวิตล่ะ
ไปห้วย แม่นเจ้าบ่
ตกลงนี่เชื่อด้วยเหรอ
เชื่อดิ
ง่ายว่ะหัดอายฝรั่งบ้างเถอะ ทำไมคนเราต้องบ่นด้วยวะ
คงเพราะกลัวกังวลอะมั้ง
อ๋อ อย่างนี้ถ้าเราบังคับให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา เราก็สบายใจ เราก็ไม่ต้องบ่นถูกปะ
แล้วมึงทำได้
เออว่ะ
ถ้าเบสไม่มาแก้บนอ่ะไม่ว่าเบสต้องมีเรื่องชัวร์
ไม่ลำ
ต้องลำ
ไม่ลำไงเบสก็ไม่ลำ
พอบนไว้ว่าจะรำแก้บนน่ะ ก็ต้องเป็นคนรำกันเองนะรู้ปะ
ประมาณไหนดี